กรมการพัฒนาชุมชน โดยศูนย์สารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชน เราจะมั่นใจได้อย่างไร ว่าข้อมูลของเราที่ให้ไปจะได้รับการปกป้องและรักษาความปลอดภัยของข้อมูล มั่นใจได้กรมการพัฒนาชุมชน ผ่านการตรวจประเมิน และได้รับใบรับรองมาตรฐาน ISO 27001:2013 จากประเทศอังกฤษ ที่รับรองมาตรฐานของความมั่นคงปลอดภัย ด้านสารสนเทศมาตลอดระยะเวลา 7 ปี แล้วมาตรฐาน ISO 27001:2013 คืออะไร มาตรฐาน ISO 27001:2013 เป็นมาตรฐานสากลที่ทั่วโลกยอมรับด้านความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ โดยเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับข้อมูลสารสนเทศ ด้วยระบบบริหารจัดการความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ และปกป้องภัยคุกคามจากการถูกโจรกรรมข้อมูล จึงมั่นใจได้ว่าข้อมูลของประชาชนจะมีความปลอดภัยอย่างดี